เมื่อวานนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวสองจังหวัดสองพื้นที่ด้วยกันนะคะเป็นจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อืม
นะคะอย่างช่วงบ่ายเนี่ยเกิดขึ้นที่กระบี่นะคะความรุนแรงอยู่ที่ สามจุดห้า ก็ทำเอาบ้านไหวๆเหมือนกันก็ชาวบ้านก็วิ่งกันออกมาจากบ้านนะคะขณะเดียวกันที่กาญจนบุรีเกิดขึ้นช่วงค่ำๆนะคะขนาดความแรงอยู่ที่ สองจุดสี่ แม้ว่าความแรงความสั่นไหวเนี่ยจะต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ เอส เอ็ม เอส เตือนกี่โมง
อืม
ชาวบ้านบอกเมื่อไหร่จะมีการเตือนบ้างอะไรบ้างนะคะเรื่องนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมปภเองเนี่ยเขาก็มีคำอธิบายออกมาเหมือนกันเดี๋ยวมาไล่เรียงเรื่องนี้กันไปแต่เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่กันก่อนค่ะ
ครับ
เพื่อนไม่เพื่อนไม่เลยแผ่นดินไหว นี่หนังเพื่อน ลาอีลา ไปเยอะเลย เอามาโลก็มาโลแผ่นดินไหวยังแผ่นดินไหวยังนั่นมานี่ ออกมาเลยเอามาเพื่อนไม่เลย
นี่คือก่อนหน้านี้ก็มีบทเรียนจากในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็หลายๆจังหวัดนะคะทำให้พี่น้องที่กระบี่เนี่ยพอรู้สึกถึงสั่นไหว ใช่ไหมนะ
อืม
นี่สั่นแรงอยู่นะ
ครับ
ค่ะคือศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ตำบลคลองขะเมาอำเภอเหนือคลองที่กระบี่นะคะขนาด สามจุดห้า ความลึก สอง กิโลเมตรเวลาที่ชัดๆเลยก็คือบ่ายสอง ยี่สิบเจ็ด นาทีของวันที่ สิบสี่ เมษายนชาวบ้านพากันแตกตื่นวิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความตื่นตกใจนะคะ นอกจากตำบลคลองขะเมาที่รับรู้ถึงแรงสั่นไหวแล้วเนี่ยยังมีอีกสามตำบลค่ะในพื้นที่อำเภอเหนือคลองที่ก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวนี้นะคะได้แก่ตำบลปากาไสตำบลตลิ่งชันแล้วก็ตำบลเหนือคลองด้วย
โอ้
นี่ค่ะคือหลังเกิดเหตุก็มีบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลคลองขะเมาได้รับผลกระทบกันไป ผนังแตกร้าวแบบนี้เลยนะคือไม่ต้องเป็นคอนโดไม่ต้องอะไรนี่บ้านบ้านแบบสักสองชั้นได้มั้ง
อืมบ้านปูนเนี่ยเนาะเออ
ก็ก็ บ้านปูนบ้านอยู่กับติดกับพื้นดินเนี่ยก็มีรอยร้าวแบบนี้เหมือนกันนะคะ
จากแผ่นดินไหวเมื่อประมาณ ก่อนก่อนบ่ายสามโมงเมื่อตะกี้ แผ่นดินไหว และมีรอยร้าวบริเวณบ้านหลังใหญ่นะครับ มีรอยร้าว ที่ไม่ไม่มากแต่ก็สังเกตได้ ถึงข้างนอกถึงข้างบน
นอกจากอำเภอเหนือคลองแล้วยังมีที่อำเภอเมืองกระบี่ก็รับรู้ถึงแรงสั่นไหวเหมือนกันชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขาเดินเที่ยวห้างกลางเมืองกระบี่ก็ตกใจค่ะเนี่ยออกมาจากห้างเลยมาอยู่กันริมถนนก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะโทรศัพท์กันใหญ่เลยเช็คคงเช็คข่าวกัน
ครับ
หรือแม้แต่ตำรวจสภ.เมืองกระบี่ค่ะก็กำลังพักผ่อนกันอยู่ในแฟลตนะคะ ก็วิ่งลงมาชั้นล่างเช่นเดียวกันขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหว ซึ่งเรื่องนี้นายวศินทร์สิริเกียรติกุลนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรบอกว่า หลังเกิดแผ่นดินไหวปรากฏว่าไม่มีการแจ้งเตือนจากภาครัฐเลยค่ะ
อืม
รออยู่เนี่ย เอส เอ็ม เอส เนี่ย
ครับ
เมื่อไหร่จะมีก็เลยอยากจะฝากถึงนายกรัฐมนตรีให้ดูเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อยค่ะ
เหตุการณ์ภัยพิบัติเนี่ยเราเชื่อเราก็รู้ครับว่ามันไม่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้หรอก แต่ต้องขอได้ไหมครับว่า พอเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ย ท่านช่วยแจ้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างน้อยพี่น้องประชาชนก็ได้ไม่เกิดความตื่นตระหนก อย่างน้อยประชาชนก็จะได้บอกนักท่องเที่ยวอย่างน้อยพี่น้องประชาชนเขาจะได้วางแผนว่าเขาจะต้องทำไงต่อไปนี่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวที่แรงกว่านี้ครับมีเกิด สึนามิเกิดตึกถล่มเนี่ยเขาจะทำกันยังไง เอส เอ็ม เอส ยังไม่เตือนมาเลย ซึ่งผมก็ต้องสะท้อนเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา
อืม
อ่ะเอางี้ก่อน ทีเนี้ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านพูดถึงประเด็นเรื่องของสึนามิ
ครับ
อธิบายเรื่องสึนามิก่อน เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคือเราต้องบอกว่าคือพอเกิดที่ในพื้นที่กระบี่และเป็นพื้นที่ที่มีทะเลเนี่ย
ครับ
คือสภาพจิตใจคนไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวอย่างเดียวคนอ่อนไหวด้วยนึกออกไหม
อา
ค่ะ
คะแต่อันนี้เนี่ยสบายใจได้เพราะว่าก็มีคำชี้แจงออกมาว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยจะไม่เกิดสึนามิเพราะว่าจุดศูนย์กลางอยู่บนบก
ถูกต้อง
ค่ะ
เขาก็ไปดูแล้วว่าอยู่ตรงไหนยังไงอ๋ออยู่ในพื้นที่สวนของชาวบ้าน
ครับ
ไม่ได้อยู่ในทะเลเพราะฉะนั้นเนี่
ค่ะ
อืม
ยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลเรื่องของสึนามิไม่มีนะคะ
แต่ว่าเรื่องของแผ่นดินไหวกับการแจ้งเตือนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มีการพยากรณ์หรือว่าแจ้งเตือนล่วงหน้านะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ในที่นี้หมายถึงว่าแจ้งกับประชาชนหลังจากที่มันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วน่ะ
ค่ะ
ว่าจะแจ้งไหม เพราะอย่างน้อยเนี่ยคือประชาชนเขาประสบเหตุอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาตระหนกอยู่แล้ว เขาต้องการอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ความรุนแรงอยู่ตรงไหนจะเกิดอะไรต่อไปไหมถูกไหมฮะ
แล้วฉันต้องทำยังไงอ่า
อันนี้คือแผ่นดินไหวโดยธรรมชาติเนี่ยมันไม่สามารถจะพยากรณ์ล่วงหน้าได้อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแล้วถึงจะแจ้งได้
ค่ะ
แต่ถามว่าจะแจ้งตอนไหนอ่ะ
คือเรื่องนี้อธิบดีทางปภเองก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ บอกว่า
อืม
ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งโจมตีกันมาก เพราะว่าจริงๆเขาก็มีหลักมีการอยู่ เขาบอกว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ขนาดความแรงต้อง สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป ถึงจะมีการส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส
โอ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ถึง้ไง ที่กระบี่นี่คือสามจุดห้า
อันนี้มัน สามจุดห้า
แต่มันเขย่าแล้วไง บ้านเราแล้วไงจะไม่จะไม่เออ
เพราะฉะนั้นอาจอาจจะต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในส่วนนี้นะคะ
ใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่ คุณวศินทร์นะคะได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เชื่อว่าก็ตรงใจกับ
ครับ อืม
คุณผู้ชมแหละว่า
ฮะ
ค่ะ
เป็นไปได้ก็อยากให้มีข้อความแจ้งเตือนหน่อยนะคะ จะได้เหมือนมีการรับมือหรือว่าเตรียมตัวหรือว่า ต้องทำยังไงอ่ะใช่ไหมจะได้รู้กันหน่อยค่ะ
คืออันเนี้ย สามจุดห้า ใช่ไหมครับ แต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะต้องนำมาพิจารณาก็คือความลึกของจุดศูนย์กลางไง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าจุดศูนย์กลางมันลึกไปเป็น สิบ กิโลเมตรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าจุดศูนย์กลางมันตื้นขึ้นมา
ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า สอง กิโลเมตรเนี่ยมันลึกหรือมันตื้นนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันทำให้บ้านร้าวแล้วอะ
อืม
ดังนั้นคุณต้องแจ้งกับประชาชนแล้วหรือเปล่าว่าเออตอนนี้มันเกิดแผ่นดินไหวนะ
เออ ค่ะ อืม
อืม
เออ
ค่ะ
ใช่
คือคราวนี้เนี่ยคือมีข้อมูลทางเพจศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือเขาบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหวรอบนี้เนี่ยมาจากการเลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนคลองมารุ่ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นลักษณะแนวราบก็คือมันมันพาดผ่านหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคุณผู้ชมสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตด้วยย้อนไปเมื่อปี
อืม ครับ
ห้าแปด เคยเกิดแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า ที่ภูเก็ตแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ยืนยันว่านี่ไม่ใช่โดมิโนจากแผ่นดินไหวใหญ่ที่เกิดขึ้นที่เมียนมาในช่วงปลายเดือนมีนาคม
อ๋อ
นะคะ
อืมประเด็นก็คือว่า
ฮะ
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ต่ออีกนิดนึงที่ว่าคุณคุณเกณฑ์สิทธิ์บอกว่าที่ชาวบ้านกังวลกันอ่ะอาจจะมองไม่ได้บางคนอาจจะไม่ได้ดูเรื่องของตัวเลขหรอก
อืม
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ได้ดูเรื่องของความลึกหรืออะไรแต่ฉันดูบ้านฉันเนี่ย
ใช่ไง
ฉันดูกำแพงฉันดูเสาเนี่ย
ครับ อืม
แล้วมันไม่ได้เกิดที่บ้านอย่างเดียวอย่างโรงพยาบาล
อืม
ค่ะ
ที่คนไปใช้บริการกันเยอะๆเนี่ย
ครับ
ก็มีรายงานด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าที่โรงพยาบาลกระบี่เนี่ยมีการแจ้งว่าเกิดรอยร้าวขึ้นในห้องสแกนคอมพิวเตอร์บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารห้องฉุกเฉินรอยแตกเนี่ยเขาบอกว่าพบว่าแบบเป็นทางยาวอะ
อืม
ค่ะ
บริเวณเสาของอาคารเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันก่อนว่าตอนนี้ปลอดภัยไหมยังไงอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ย
เนาะ
โอ้ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องของ เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมันทำให้เทียบเคียงกับต่างประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
อืม ๆ
นะ ต่างประเทศเขาเขาเตือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
เขาเตือนกันนะแต่แต่คราวนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เออบางทีเขาอาจจะแรงหรือเปล่าเขาเลยเตือนน่ะเพราะนี่เขา หกจุดเจ็ด
อืม
นะ อันนี้ก็เมื่อวานเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
แอล เอ รู้สึกถึงแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนเขามีข้อความแจ้งเตือนนะ
ครับ
นะคะ เป็นภาษาอังกฤษส่งเป็น
อ่า
เอส เอ็ม เอส มาในมือถือของแต่ละท่าน
จุดศูนย์กลางอยู่ที่ซานดิเอโก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีข้อความนะคะ ที่
ครับ
ค่ะ
เขาส่งกันมา
อันนี้ในเพจที่เหมือนกับว่าอ่าแชร์กัน
อ่า นี่นี่นี่เป็นข้อความแบบนี้นะคะ
ครับ
ส่งมาเนี่ยบอกว่าเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวนะอะไรอย่างนี้นะคะนี่
อ่าเนี่ยค่ะ
ครับ
emergency alert นะคะ earthquake detected drop นะคะ cover hold on protect yourself นะคะก็คืออย่างน้อยๆบอกว่า
ค่ะ
อืม
คุณต้องดูแลความปลอดภัย
ไม่แล้ว
ครับ
ของคุณ
แล้วจะบอกว่าข้อความนี้ส่งมาเป็นจุดที่ห่างจากจุดที่เกิดแผ่นดินไหวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ค่ะ
ห้ากิโลเมตรนะคะ
อืม
เออ
ไม่ได้จุดที่แผ่นดินไหวโดยตรงนะ
ครับ
ห่างไปเกือบสองร้อยกิโลอ่ะก็ยังมีการส่งข้อความ
แสดงว่าทันการแล้วก็ทั่วถึง ใช่ไหม
อ่า
แล้วอย่างที่ผมบอกคือเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะ เขาแจ้งเมื่อตรวจจับเจอ เพราะว่ามันคือ detected detected ก็คือเกิดแล้ว แล้วเราจับเจอ แล้วเราแจ้งประชาชนไง
และนี่สะท้อนอะไรอีกอย่างรู้ป่ะ
เออ
ค่ะ
เนี่ยพอได้พูดถึงเรื่องนี้และยาวเลยจริงๆนะ
เออ
นี่คือสะท้อนว่านี่ไง เอส เอ็ม เอส สั้นกระชับส่งแล้วบอกไปก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ค่ะ
ประชาชนคุณต้องระมัดระวังตัวเองนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเรียบเรียงอะไรให้มันยืดยาวว่า
ใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งคุณต้องทำอย่างนี้สองเนี่ยยังยัง
เออ
แค่แจ้งเหตุ
แจ้งก่อนเกิดอะไร เอสเอ็ม
ครับ
เอส คุณอย่าลืมว่านี่คือ เอส เอ็ม เอส
เออ
ทุกวันนี้
จะกรองอะไรกันจะไปเสียเวลากรองทำไม
เออ
ข้อความสั้นอะเนาะ เอส เอ็มเอส
อ่า
อะ
ใช่
ค่ะ
Short Message อะ
อืม
ทุกวันนี้ เอส เอ็ม เอส อะไรคะมิจฉาชีพส่งลิงก์มาให้กด
อืม
เออ
นะ
อ้าว คุณผู้ชม
อ่ะค่ะ
มันมีที่กาญจนบุรีด้วยนะ
ค่ะ
นะครับ ที่ทองผาภูมินะครับ ขนาด สองจุดสี่ นะครับ นะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลท่าขนุนนะคุณ นะ ก็มันลึกลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร อันนี้ด้วยความที่ขนาดนะเล็กด้วยนะครับ ก็ยังไม่มีรายงานความเสียหาย แล้วก็มีการยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนวชิราลงกรณ์ เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนภูมิพล แล้วก็เขื่อนต่างๆของกฟผ.นะครับ นะ ก็ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบแล้วล่ะนะครับ ช่วง สามทุ่มสี่สิบ นะ สก.ลาดย่าร่วมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็เข้าตรวจสอบบริเวณสันเขื่อน พบว่าอยู่ในสภาพปกติ ส่วนที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็ไม่ได้รับผลกระทบจากแรงสั่นไหวนะครับเขื่อนยังคงปลอดภัยแข็งแรงมั่นคงนะแต่อย่างที่บอกแล้วครับคุณผู้ชมเรื่องของข้อมูลเนี่ย คือถ้าเกิดเราได้ข้อมูลเนี่ยเนาะ
ค่ะ
มันก็จะลดความตื่นตระหนกลง
อืม
ค่ะอย่างอย่าง
ใช่ไหม
ค่ะ
ที่การนี้ก็ก็น่าตกใจอยู่เพราะเขื่อนใหญ่ๆเยอะนะคะแต่ว่าก็ได้รับคำยืนยันนะคะว่าทุกอย่างยังปลอดภัยแข็งแรงมั่นคงปกติค่ะ
ถูกต้อง ครับ
อืม อา
อ่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ